สวัสดีครับมาพบกับ อี พี ที่สาม วันนี้เราจะมาพาตะลุยด่าน เลเวล แปด นะครับ มาก็เจอลูกตาสีเขียวนะครับ กับตัวไหปลาร้า อื่นเราก็ต้องดูการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับ มีพลังป้องกันไหม วางการ์ดลุยเลยครับ แรกเราได้เก็บลูกตาสีเขียวไปแล้วหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเล่นสตาแตกเลย สังเกตตัวสีชมพูนะครับ เราจะพยายาม save จี้ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะไป combo ใน stage ถัดไปครับ จบ turn ครับ ไหปลาร้าแตกเรียบร้อยครับ ใน turn นี้นะครับ เราจะ ลงการ์ดหมดหน้าตักเลย เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีการ combo ที่รุนแรงอาจจะทำให้แทงเราตายได้ พยายาม save จี้ไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าในรอบถัดไปเราก็ต้อง combo ต่อเหมือนเดิม บอสของด่านนี้นะครับ คนส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า เขาทรายนะครับ ตัวมนุษย์หินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวสังเกตแท้งของเราดีๆนะครับ พอแท้งเราเลือดหมด มันก็จะขึ้นขีดตรงนี้ไว้อยู่ เราไม่ต้องต่อสู้นะครับ พยายามให้เขาโจมตีเพื่อที่เราจะสมจี้เพื่อคอมโบ ต่อไปครับ ร้อยสำหรับ stage ที่ แปด เจอกันใน อี พี หน้านะครับ